สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายนปี 2566 นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็กางไทม์ไลน์กันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนเงินดิจิตอล 10,000 บาท เริ่มเมื่อไหร่ใช้จ่ายวันไหนนะครับมาเช็คกันนะครับต้องบอกว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไทม์ไลน์ลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท เริ่มเมื่อไหร่ใช้งานวันไหนเช็คเงื่อนไขได้นะครับในที่สุดครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาท รัฐบาลนะครับได้กำหนดคุณสมบัติหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินอย่างชัดเจนแล้วพร้อมประกาศวันโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเปิดให้ประชาชนนะครับใช้สิทธิ์ได้ช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2567 และกำหนดกรอบการใช้ครั้งแรกให้อยู่ภายใน 6 เดือนเท่านั้นนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับตามที่ระบุก็ชัดเจนนะครับอายุ 16 ปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนะครับผู้ที่อดรับสิทธิ์นะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับลองมาดูเงื่อนไขนิดนึงนะฮะก็คือผู้ที่มีรายได้ไม่เกินนะครับ 70,000 บาทต่อเดือนแต่เงินฝากนะครับเกิน 500,000 บาทอันนี้ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ รวมไปถึงนะครับรายได้เกิน 70,000 บาท นะแล้วก็มีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 อันนี้ก็ไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้น2เงื่อนไขนี้ก็สามารถที่จะทำให้รู้นะครับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ไทม์ไลน์โครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็เดือนมีนาคมปี 2567 ก็เริ่มลงทะเบียนนะครับยืนยันใช้สิทธิ์โดยยึดอำเภอตามทะเบียนบ้าน เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 67 เริ่มใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทนะฮะครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ต้องใช้จ่ายภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านนะครับ เดือนตุลาคมปี 67 นะครับก็จะสิ้นสุดระยะเวลาการใช้เงินของประชาชน เดือนเมษายน 70 สิ้นสุดระยะการใช้เงินของร้านค้านะครับนี่ก็เป็นลักษณะที่อัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับกลุ่มสินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้ครับก็จะเป็นสินค้าออนไลน์สิ่งของอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม บัตรกำนัลหรือว่าบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีนะครับ ไม่สามารถชำระค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้ครับชำระหนี้นะครับค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันก๊าซธรรมชาติค่าเทอมหรือว่าค่าเรียนครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องดูแล้วก็สรุปให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับเพราะนั้นการทำลายเรียบร้อย มีนานะครับช่วงเดือนมีนานะครับของปี 2567 ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์กันนะครับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะครับก็อยู่ในกรอบประชาชนที่จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งก็ไม่น่าจะมีความซับซ้อนแล้วนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะคุ้นนะครับสำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอย่างดีอยู่แล้วก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามวิธีการใช้นะครับว่านะฮะดำเนินการใช้อย่างไรผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับและความสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าใช้ภายในอำเภอของเรานะครับที่ตามทะเบียนบ้านนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำหนดชัดเจนสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็มีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็นำกลับมาพูดคุยอัปเดตและก็แบ่งปันกันแน่นอนวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ